สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะยายไฝมาอัปเดตสถานที่ทำการแสดงหมอลำเสียงวิหคค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี หกหก นะคะวันนี้หมอลำเสียงวิหคทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดบ้านโนนงิ้วนะคะพี่น้อง ตลาดนัดบ้านโนนงิ้วตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งเขาเดินทางมาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะพี่น้อง เราเดินทางมาพักแรมนอนพักผ่อนอยู่นี้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้ากะ มีครึ้มบ้างแดดบ้างค่ะพี่น้องเป็นลมๆเย็นๆจักหน่อยคล้ายๆกับว่าสิลมหนาวนี่แหละค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะทีมงานคอนวอยทุกแผนกของเราก็เร่งมือนะคะทำการติดตั้งอุปกรณ์การแสดง นะคะส่วนเครื่องเสียงลำโพงเราก็ขึ้นทั้งสองฝั่งแล้วนะคะพี่น้อง ลำโพงปีนี้ของเฮาแบบทันสมัยค่ะเป็นรถลำโพงยกขึ้นเลยไม่ต้องใช้คนตั้งเหมือนปีที่แล้วนะคะก็เลยเสร็จเร็วนะคะพี่น้องเป็นระบบไฮดรอลิกนะคะ อ่าพอรถจอดได้ที่แล้วก็ใช้ระบบไฮดรอลิก ไฮดรอลิกยกขึ้นเลยนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เรามานอนพักแรมอยู่นี้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะลมพัดวีวีค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะอยู่ตรงข้ามกับ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพห้วยหินนะคะตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์ค่ะเป็นตลาดนัด ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดบ้านโนนงิ้วตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องบุรีรัมย์ผู้ใดว่าสิพ้อกันกะมาเด้อผู้ใดเว้าเวลายายไฝไลฟ์สดนะคะว่าเจอกันเด้อค่ะแม่ไฝว่าซั่น วันนี้เรามาถึง ถิ่นของพี่น้องบุรีรัมย์กันแล้วนะคะ เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องอำเภอไกลอำเภอไกลนะคะใกล้ๆกับอำเภอหนองหงส์เนาะค่ะมาม่วนมาซื่นนำกันปีที่แล้วเฮาก็มาค่ะพี่น้องอำเภอหนองหงส์นี่ปีที่แล้วนี่ก็มาแต่ว่าบ่ได้แสดงแบบเต็มที่เพราะว่า เพราะว่าฝนอืมเจอพายุฝนนะคะก็เลยเล่นแบบคอนเสิร์ตนะคะเล่นแบบคอนเสิร์ตแบบ อ่าบอสนกขึ้นมาลำซิ่งบ่ค่ะมื้อนั้น อืม แต่วันนี้นะคะบรรยากาศรู้สึกว่าลมจะเป็นลมหนาวๆนะนิดนึงนะคะแดดแต่ว่าเป็นลมวีวีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องที่เข้ามากดไลค์มาคอมเมนต์ให้ยายไฝขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube เนาะค่ะ ยายไฝเคยเว้าไว้ตั้งแต่โดนแล้วว่าถ้าพี่น้องกดติดตามทางช่อง YouTube นะคะช่วงออกเดินสายยายไฝสิอัปเดตบรรยากาศให้เบิ่ง อ่าบรรยากาศในงานให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ ถ้าไม่มีเหตุขัดข้องหรือว่าเหตุจำเป็น อะไรนะคะยายไฝจะไลฟ์สดให้ดูจะถ่ายคลิปอัปเดตคิวงานการแสดงให้ดูทางช่อง YouTube ทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องนี่ยายไฝก็มาเฮ็ดตามคำมั่นสัญญาแล้วค่ะถ้าบ่เหนือบากว่าแรงถ้าบ่มีเหตุการณ์อีหยังที่ว่าเฮ็ดให้ ให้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 ขัดข้องนะแม่ค่ะยายไฝก็สิไลฟ์แบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้พี่ๆคอนวอยของเราก็กำลังขมีขมันขยันขันแข็งนะคะกำลังเร่งมือนะคะ เพื่อที่จะให้เสร็จ เสร็จแต่เว้นเนาะค่ะพี่น้องคำมาทุ่มกว่าสองทุ่มนี่หัวหน้าเพิ่นก็ให้เล่นเป็น อ่าขึ้นมาเตยกลุ่มเปิดกันแล้วเนาะค่ะ วันนี้เรามีไลฟ์สดนะคะ เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ ยี่สิบหก เป็นไลฟ์สดหมอลำเสียงวิหคพี่น้องทางกลุ่มปิดที่เดินทางมาบ่ได้ก็อย่าลืมค่ะ ติดตามรายละเอียดที่เพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เพจสีเขียวเด้อพี่น้องเด้อเพจสีเขียว เพจสีเขียวเด้อค่ะ เพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเพจสีเขียวค่ะกันพี่น้องอยากเข้ากลุ่มไปเบิ่งรายละเอียดอยู่หมองหันว่าซื้อบัตรจังใดโอนเงินไปจังใดส่งสลิปไปจังใดอยู่ในหันหมดเลยค่ะพี่น้องต้องเป็นเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเพจสีเขียวเนาะค่ะเพจสีเขียวเท่านั้นนะคะพี่น้องบรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีนะคะพี่น้องนี่ค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นลมพัดวีวีค่ะพี่น้องเป็นลมพัดวีวีคือจังสิออกพรรษาเพราะว่าใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะค่ะพี่น้องใกล้จะออกพรรษาแล้วช่วงสิ้นเดือนเนี่ยก็ออกพรรษาแล้วค่ะพี่น้องอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เด้อหมอแลงเด้อหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะฤดูกาลที่สี่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามค่ะโชว์ทันใจทันสมัยกระชับฉับไวนะคะบ่ยืดเยื้อบ่เบรกดูบ่เว้าหลายค่ะปีนี้หัวหน้าเพิ่นเน้นว่าบ่ให้เว้าหลายเนาะค่ะเออให้เน้นที่ความสนุกสนานแบบต่อเนื่องกระชับฉับไวเนาะค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ยายไฝขอจบไปแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยใครกดแชร์ก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะบ๊ายบาย